ตรวจหวยตวรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่1พฤศจิกายน2566คอยทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนลับ f c เก่าและ f c ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ใหม่จากผมบ๊อบบี้สารดีนะ Thank hey. you.